มีเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ชมมีจ้า
สวัสดีจ้าพี่ปูจ้า
จ้ามื้อนี้พี่ชมมีเมนูซุปบักเขือแบบบ้านๆจ้า อ่าอุปกรณ์กะบ่มีหยังหลายหรอกค่ะแบบบ้านๆแบบง่ายๆกินแบบง่ายๆยุคนี้มันยุคโควิดจ้าเบิ่งปลาทูค่ะปลาทูตัวน้อยหนึ่งตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ อุปกรณ์เฮาก็มี มะไอ้มะเขือ พี่ชมไอ้ต้มแล้ว แล้วก็มีหอมแดงมีต้นหอมผักชี แล้วมีไอ้ข้าวคั่วมีน้ำปลาร้า มีไอ้น้ำปลามีไอ้ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บจ้า มาเบิ่งวิธีเลยค่ะมื้อนี้จ้า
แล้ว
พริกค่ะตำพริกค่ะ พี่ชมกับตำพริกแล้วค่ะพี่ชมที่ใส่ปลาทูค่ะ ใส่ปลาทูค่ะ ใส่ปลาทูตำก่อนนะจ้า เขือได้จ้ามะเขือ
มะเขือนะคะ
เขือพี่ชมต้มแล้ว
ส้มต้มไว้แล้วค่ะ
จ้า ซุปแบบบ้านๆล่ะค่ะ การันตีว่าแซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
นะครับ
สิดีใส่ตาเด้ เออสิดีได้จำได้จ้า
เสร็จแล้วจ้ะ
จ้าจำให้มันแหลกๆแน่พี่ส้มบ่ค่อยจะมีฟันปานใดจ้า
แดงแล้วค่ะ
จ้าแล้วล่ะค่ะ
เราจะใส่อิหยังค่ะ
ใส่น้ำใส่น้ำปลาร้าจ้าใส่น้ำปลาร้า
อ๋อ
น้ำปลาร้าต้มแล้วจ้า อย่าใส่หลายน้ำปลาร้าใส่พอเจาะนี่จ้า ข้นๆจ้าน้ำปลาร้าขอให้ใส่จ้าน้ำปลาร้า เติมน้ำปลาแหน่จักหน่อยจ้า ของผงนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลายก็
โอ้
ข้าวคั่วจ้าใส่ข้าวคั่วน้ำจ้ามันจึงหอมจ้า ซุปมะเขือนี่ต้องใส่ข้าวคั่วมันจึงหอมจ้า ตามไปด้วย หอมแห้งหอมแห้ง หอมแห้ง ต้นชีผักหอม เดี๋ยวพี่เชื่อพี่ส้มจะชิมให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้หอมอีหลีหอมข้าวคั่วค่ะหอมข้าวคั่ว อืม
เป็นจั่งใด
อืมเดี๋ยวชิมอีกก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี แต่ว่ากับเผ็ดจักหน่อยหนึงจ้า พี่ส้มกินเผ็ดก็บ่ค่อยได้หรอกจ้าแต่ว่าแซ่บค่ะแซ่บ
เทใส่ถ้วยให้
จ้า
พี่พี่เราเบิ่งแหน่
จ้าจ้า
นี่เด้
เดี๋ยวนะจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวย
โอ้เผ็ดค่ะเผ็ด ว้า <laughs> เผ็ดหลายค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่ว่าแซ่บค่ะการันตีว่าแซ่บค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ยซุปบักเขือแบบบ้านๆจ้า ไม่ต้องไปกินหยังมากมายค่ะค่ะซ้ำนี่ก็แซ่บละค่ะ ยุคนี้ยุคโควิดค่ะ สู้ๆกันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินแบบตำไม่ตำเกินละค่ะ กินแบบบ้านๆละแซ่บค่ะ
ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยเนาะจ้า
จ้าเสร็จแล้วค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะ จ้า